ที่ขุดหิน
เอ้ยวันนี้ผมยังไม่แคสนะแบบเล่นไปก่อนเล่นเล่นไปก่อน
อ่า
ไม่เข้าใจเลยสักทีโอ้แบบตรงนี้เป็นน้ำตกอะสวยงามมาก
อือฮึ
สวยงามจริงๆอะ
เราลงมาขุด แร่นะ
คนแรกเผื่อด้วย
โอเค ทำไมมาแหลกอย่างนี้ ตั้งแต่คลิปที่3ยังไม่เคยมาขุดเลย เอ้ยหิน เฮ้ยเกือบตก
อืม นี่คือน้ำตก
เอราวัณ
ถุย
<laughs>
เชอะเป็นทางน้ำตกที่ว่าสุดยอดมาก
เย้เจอถ่าน
ชีวิตคืออะไร ใครบอกกูได้ จะให้100 บาท
ให้แค่100
100ก็พอแล้ว
สมัยนี้เขาบอกว่าจะให้ 1,000 บาทกันแล้ว
ต้องให้1,000 บาทเลยทีเดียว
นี่แต่เพื่อนเราเล่นจะให้ 10,000 บาทนะ
อืม จกจกจิกจิก เนื้อ เนื้อเป็นสิ่งที่ดีแล้วสำคัญไหมก็ใช้ได้อยู่นะ ฟัง เดี๋ยวตายขึ้นมานี่เอื้อ ไม่เข้าใจเลยสักที ถามใจตัวเอง โอ้ย ตึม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  ตึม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 
ดอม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  <laughs> อืมเสียงอาวุธแตกแล้วนะ
อ่า
ดังมาถึงที่นี่เลย
เหรอ
อ๋อ มันผ่านเสียงมันผ่านเข้าสกาย
เดี๋ยวนะ เราพูดดิ
สวัสดีครับ เสียงลำโพงของบิ๊กนี่ มันดังมาถึงที่นี่เลยอ่ะมันผ่านเข้าสกายอีกแล้ว
ได้ยินเสียงทุบบล็อกไหม
ไม่ได้ยิน
อ่ะเดี๋ยวเปิดใหม่ อีกทีได้เลยอีกทีอีกที ดีไหม
ไม่ได้ยิน
โอเค ลำโพงน่าจะเกี่ยวกับลำโพงในสกายแหละ
ที่คุณหักแล้ว เจอ redstone แค่29เอง
นี่ผมใส่หูฟังอยู่นะ
อ๋อเสียงมันออกลำโพงอื่นใช่ไหม เสียงพวกที่มันไม่ใช่สกายอ่ะมันออกจากลำโพงอื่นใช่ไหม
ก็ไม่รู้สินะ พอดีเราเปิดหูฟังดังด้วยไง ปักปักปักติ๊กติ๊กติ๊กปักปักปัก โอ้หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย
3 ทุ่มแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้กินอีกเหรอ
อ่า
ว่าละได้ยินเสียงขุดมาจากไหน นี่ถ้าตกลงไป ตายแน่นอน
แบบเอาเวลาลงมาจะได้แบบลงเร็วๆหน่อยไง แบบ
<laughs> ตาย
แบบฟุบฟุบฟุบแบบเดี๋ยวผมลงให้ดู เดี๋ยวรู้เลย
อ๋อ เราลงเป็นแต่ก็ตายมาหลายครั้งแล้วล่ะลงแบบนั้น เสียงแมงมุม
แต่ผมไม่ตายพอดีผมเก่ง
โอ้ยแมงมุมแมงมุมเอ้ย ว่า
เราจะลงแบบฟิลนิ่งเออเกือบตาย
<laughs>
มันไม่เข้าท่าจริงๆครับ โอ้โห Oh my god เลือด
อืม
เลือดเหลือสองหัวใจ Free running free running โอ้ยเย่กบอลเบ เย่เวลาเราเล่นมาครั้งนี่เราบางครั้งเราก็พูดคนเดียวนะ
อืมบางทีก็เล่น
แต่
บางทีเล่นอยู่อยู่ๆก็พูดคนเดียว
ตอนนี้
อย่าฟัน
Say hi
เอ๊ะอะไรนะมันมีอ๋อใช่ รายการ Say Hi จะขุดทำไมเนี่ย
ขึ้นมาได้ไงอาร์ตโอ้โห
อืม แหลก
ปิดเลยปิดเลย ปิดปิดดีๆเออดีมาก เก่งมากเก่งมากลูกพ่อ
อ้าว
<laughs> เอาทำไม
เจอเล่นแบบนี้บ่อยแล้ว
ที่โรงเรียนโอ้ที่โรงเรียนผมก็เล่น โอ้ยคันคันโจ้ยจุงเบย ฉันไม่เคย จะเป็น
นะ อืม
เย็บ
<coughs> เออผิดผิดผิด อืม เกือบไปละขาผิด อืดอีเกือบไป
ผมได้ยินเสียงกระเทยลิตัน
ฮะ
กระเทยลิตัน
โอ้ย คืออะไรกระเทยลิปตัน
กระเทยสกิลิตันไง
อ๋อ
ดูดิมันอยู่ข้างล่างผมเนี่ยโอ้โห แน่เกลือแสบ
อยู่แบบนี้แล้วเงียบเรามาเปิดเพลงฟังดีกว่า
โอ้ยเสียงแมงมุมโคตรหลอนเลยเฮีย กลับกลับกลับเดี๋ยวนี้กลับเลย
ถ้าเกิดใครเคยทันเพลงนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะ
ใครมา ใครมาเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย อาร์ตมาดูที่ผมทำดิ
อ่า
ลาลาลา
โอ้
ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา พี่สาว
พอละ เพลงมันเป็นภาษาเหนือเยอะเกิน
โป่ขี้ยังเอาโป่โป่ขี้ยัง
อันนั้นนั่น คงจะเป็นเพลงสมัยนี้แล้วล่ะ
ก็แบบว่าก็ไม่รู้สินะ เฮ้ย กินมาม่าดิบดีกว่า
ชอบกินนะเนี่ย ชอบกินกันนะเนี่ยไอ้มาม่าไม่ได้ต้มเนี่ย
อืมอร่อยอ่ะ กรอบอืม ได้ไหมได้ไงไหม
ดีน เสียงเคี้ยวกรุบกรุบ เสียงเคี้ยวผ่านสกายเข้ามา
อ่ะอร่อย
<laughs>
อาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ดอนอยู่ในเหมือง
เฮ้ยทำไม skeleton ตัวนั้นใส่ชุดเกราะวะ
อ้าวแม่ครับ 1.6 มัน อัปเดตให้ monster มันใส่ชุดเกราะได้
ขนาดนั้นเลยเหรอเราก็รู้แล้วเราถามอย่างเงี้ยนะ
อ้าว ถามไปงั้นแหละ
เอาละเราจะลงแบบสุดขั้วปืดนี่ลงแบบสุดขั้ว <laughs> ลงแบบสุดขั้วนี่กับไปนี่ลงแบบสุดขั้ว บอกแล้วเราเก่ง อาอยู่ซ้ายอยู่
ถามหน่อย อะ
อาอยู่ซ้ายอยู่ขวาเนี่ย
อยู่ขวา
ลงมาแล้วจะไปทางไหนอะ
ตรงไปเลย
ลงมา ตรงไปเลยเหรอโอเคเดี๋ยวจะวิ่งไป
อืม
เฮ้ยโยเฮ้ยโย what the fuck guy what the fuck guy โจะโจะ เย่เห็นชื่อแล้ว
บิ๊กบิ๊กถามหน่อยดิไอ้ กินมาม่าดิบนี่ กินของอะไรยำยำช้างน้อยเหรอ
บ้าเปล่าไม่เด็กแล้ว
<laughs> เพื่อนเรา
ไวไว รสหมูสับต้มยำ อะไรวะ
ไวไว
มะนาว
ไวไวเหรอ
หอมกลิ่นหอมกลิ่นมะนาวยิ่งขึ้น
ไวๆหรืออะไร
ของไวๆไอซองสีน้ำเงินน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอาร์ตเราลืมนี่มาว่ะเดี๋ยวแป๊บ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 นึง เอ้ยไอเออไอวะ อาร์ตอาร์ตอาร์ต
อืม
ถ้าเราเอาน้ำราดไปใช่ไหมมันเป็นหินสีม่วงๆใช่ไหม
อืม
ถ้าเราใช้ไอเหล็กเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้
ขุดได้ไหม มันจะแตกอ่ะ
มันไม่แตกมันไม่เป็นอะไรเลย
คือมันไม่ได้เป็นบล็อกอ่ะ
มันเป็นบล็อกเหมือนถ้าเกิดใช้ที่ขุดเหล็กเนี่ย มันเหมือนกับเราไปต่อย bedrock อ่ะมันไม่เป็นอะไรเลย
แต่มันเป็นใช่ไหมแต่แบบมันช้านะ
ไม่เป็นเหมือนเราต่อย bedrock อ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเกิดใช้ที่ขุดเพชรมันก็ช้าหน่อย
อืมเสกดีไหมเนี่ย
ไม่ดีไม่ดี
เฮ้ย เดี๋ยวเอาน้ำมาราดแป๊บ
เพื่อนเรายังกินยำยำช้างน้อยอยู่เลย
มันอร่อยมั้ง
บอกว่าไอ้ถุงสีส้มๆอ่ะมันอร่อยดี เฮ้ยเออ
อะไรเอ้ยเอ้ยตรงนี้มีแร่เฉยเลย อ๋อ จู่ๆก็มีแร่ให้ขุดเฉยเลยอ่ะ
ไปทำท็อตก่อน
ทำทอดมาเผื่อผมด้วย
เอ้า กระโดดพลาด
ผู้เล่นไม่ต้องเอามาละ
อ้าว อยู่ไหนเนี่ยนี่
อาร์ตโดนหลอก
โดนหลอกอีกแล้ว
ระวังโดนแอบถ่ายนะอาร์ต
บิ๊กก็เหมือนกัน
ไอ้ว่า
เราถ่ายอยู่นะเนี่ย
เหรอจ๊ะ
ใช่
ไม่เป็นไร
บิ๊กก็ถ่าย ใช่ไหม
ผู้เล่นไม่ได้ถ่าย เราล้อเล่นเฉยๆเฮ้ย รู้สึกว่าเราจะมีถังน้ำเอออาร์ตเรามีถังน้ำเปล่าวะ
มี
อยู่ไหนฟ้าอ๋อนี่ไงถัง
มั้งนะอ๋อ เออมีจริงๆ
น้ำอยู่ข้างล่าง โอ้ย ถังน้ำอ่ะ เน่ปิดเพลงมาครับแม่งเลย
เราปิดอยู่เนี่ย เวลา เราสู้กับ monster อยู่ใช่ไหม อยู่ๆเพลงแบบเพราะๆชวนง่วงนอน มัน โผล่ขึ้นมา มันไม่เข้ากับบรรยากาศ
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
เว้นแต่จะไปเปลี่ยนเสียงไหมครับ
อ๋อฮะอ๋อฮะ Run away ทำไมเราไม่ทำที่อันนี้วะ
ไปเรื่อยๆไม่รู้จะเจออะไร
ชีวิตมันต้องเดินตามหารอยแทง เย้ย เย้ยลงแบบดิจิตอลครับ
เคยได้ยินหลบแบบดิจิตอล
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
เจอ redstone
เฮ้ยนี่ไง
เจอ redstone ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร สำหรับคนที่ใช้ redstone ไม่เป็นนะ เจอ redstone ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
สำหรับคนที่ดูดี
เฮ้ย เจอทอง ขุดทองดีกว่า
เจอ ทองขุดทองแฟบแฟบ
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้น เราไม่ได้หมายความแบบนั้น
ไม่บอก
สำหรับคนไม่รู้นะครับ อย่าไปรู้เลย
แน่ โอ้ what the fuck say อืม
อุ้ย
อะไรวันแม่งเนี่ยโอ้ย
ยี่เจอลาพิส
ลาพีชคืออะไร
เอ ที่เอาไว้ย้อมสีขนแกะสีน้ำเงิน
อ๋อฮะ
ในโลกจริงนะ ลาพิสมีค่ามากเลย มาใน Minecraft ไม่มีค่าเลยอะ
ย้อมสีอย่างเดียว
เอาไปย้อม ออก ฮัลโหล